แย่งเวรกันเข้าหาเจ้านาย
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 มกราคม เอ้ย กุมภาพันธ์ครับ 2565 นะครับ วันนี้ก็จะมา สวนลุง สวนพี่เสียงครับ สวัสดีครับพี่เสียง
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้ก็ ทำอะไรครับพี่ตอนนี้
พอดีไอ้จันเนี่ยมันแตกแล้ว
อินทผลัมเนาะตอนนี้
อินทผลัมก็เลย
วิธีผสมเกสรอินทผลัมนะครับ
จะผสมเกสร
วิธีการตอนแรกก็คือก็ต้องตัดหนามก่อนนะครับ <laughs> ไม่งั้นจะเข้าไปผสมเกสรไม่ได้นะครับ ใบแน่นมากนะครับตอนนี้ เนี่ยครับ
ปีนี้หาเกสรตัวผู้ ยากมากเลย
อ๋อ
หาไม่ได้ ไม่พอครับไม่พอปีนี้
ปีนี้ไม่พอแต่ออกตัวเมียออกเยอะ
ตัวเมียออกเยอะขึ้น
ต้นสมบูรณ์
เมื่ อเช้าก็ไปหาอยู่ แล้ว คือมันมีดอกแต่มันไม่มีตัวเกสรไม่มีแป้งมันนะ
นี่ไอตัวนี้เป็น ตัวผู้ใช่ไหมเกสรตัวผู้ใช่ไหมครับตัวนี้ที่ตัดมาจากต้นแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ที่ตั
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
ดมาจาก
นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ
สวนอื่นนะสวนอื่น
ตัวนี้มันจะเป็นเกสรตัวผู้นะครับ
ใช่เนี่ยมันเป็นดอก
ใครที่ปลูกแล้วก็ยังไม่ได้ผสมเกสรอะไร ก็ดูตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการ ผสมเกสรนะครับคือ
อันนี้ ยิ่งลมด้วยยิ่งแล้วเลย
ครับ
ก็คือพอมันไม่พอผมก็เลยเอาอันนี้แหละใส่ไปด้วย อ๋อ มันได้อันนี้มาน้อยแล้วผมก็พ่นน้อยๆแล้วก็ใส่อันนี้ไปในห่อด้วยผมจะเอากระดาษ A4 นี่แหละห่อเหมือน
ครับนี่วิธีการครับที่เป็
อันนั้นแหละ ห่อ
นกระดาษ A4 ต้องห่อแล้วพอเดี๋ยวจะดูขั้นตอนกันต่อไปนะครับ
เดี๋ยว
เนี่ยนะครับคือเกสรตัวเมียเดี๋ยวโอ้โหหนามเยอะ <laughs> อันตราย <laughs> นี่นะครับเกสรตัวเมียครับจะเป็น แบบนี้ครับ
ดอกตัวเมีย
ดอกตัวเมียครับ
ดอกตัวเมีย
เดี๋ยวผมจะพยายามดันกิ่งให้มันโล่งๆหน่อยครับให้เห็น มีแต่หนามครับคมมากนะครับ
ก็ต้องฉีกไอ้ตัวเปลือกห่อนี่มันออกก่อนนะ
ดูนะครับ ต้องฉีกครับขั้นแรกก็คือต้องฉีกครับอันนี้คือผสมสดๆเลยนะครับ ต้องฉีกออกก่อนนะครับก่อนที่จะได้กินนะครับวิธีขั้นตอนไม่ใช่ง่ายๆต้องบุกเขาเรียกเอาบุกหนาม <laughs> หนามอินทผลัมนะครับ <laughs> ดีไม่ดีหนามถ้าทิ่มแทงเข้าไปก็เจ็บพอสมควรครับตัวนี้
เจ็บเลยแหละ
เป็นน้ำที่คมมากครับ
เจ็บเลย
กว่าจะได้กินก็ไม่ต้องต่อราคานะครับ <laughs> กว่าจะได้ท่านกินนี่หลายขั้นตอนอยู่นะครับโดยเฉพาะอินทผลัมไม่เหมือนมะพร้าวนะครับ อู้ลมแรงครับวันนี้
ลมแรงด้วยยิ่งทำพวกนี้ยิ่งยากเลยเพราะว่ามัน ใช้มันฝุ่นแป้งอะ
เดี๋ยวผมจะช่วย หน่อยหนึ่งครับ
ไม่ ต้องมาก
นี่นะครับอันนี้เป็นดอกตัวเมียแต่ดอกตัวผู้ แกได้ตัดมาจาก หมู่บ้านอื่นนะครับไม่มีครับตัวผู้ตรงนี้
อืม
เลี้ยงยังไม่ได้ ให้ดูกันสดๆเลยนะครับ
ต้นก็
อินทผลัมนี่จะไม่ออกโดยธรรมชาติเนาะต้องมีการผสม
ใช่ใช่ไม่มีติดธรรมชาติ
ไม่มีติดธรรมชาติครับถ้าพลาดไปปุ๊บก็คือปีหน้าเลยนะครับ
ยิ่ง
<laughs> รอคิวปีหน้าเลยครับ
อ่า ยิ่งสวนของเรายังไม่มีตัวผู้ด้วย
ไม่มีตัวผู้
ไม่มีตัวผู้เลย
อันตราย
ว่าจะไปหามาอยู่เนี่ย รู้ไปหาที่ไหนเนี่ย
ใครมีก็คอมเมนต์มาด้วยครับตัวผู้
อ่า
หรือว่าจะให้ซื้อลำต้นหรืออะไรก็ได้นะครับ นี่ครับวิธีการก็แบบนี้เลยครับ ห่อขั้นแรกก็คือเอาเขาเรียกเอา กาบใบตัวเมียเนาะ
กับดอกตรงเนี้ย
กาบดอกตัวเมีย
อ่า
ตัดออกก่อนนะครับแล้วก็ห่อด้วยกระดาษ
ที่ต้องห่อนี่เพราะเวลาเราพ่นแล้วมันจะได้ลมมันจะไม่พัดอันนี้หนีไป ถ้าไม่อย่างนั้นนะแล้วมันเป็นละอองมันเป็นเหมือนแป้ง
นี่ครับไอ้ตัวนี้คือตัวผู้ครับ
อันนี้เป็นเกสรตัวผู้น้อยมากปีนี้ได้น้อยผมก็เลย
อันนี้เกสรตัวผู้ครับ อ๋อ
อันนี้เราก็
นี่ครับวิธีก็คือแกบีบแล้วให้มันพ่นไป
ให้มันพ่นไปในดอก
ในดอกตัวเมียเลยครับตัวนี้คือมันจะเป็นฝุ่นมันเป็นฝุ่นละออง
อืม อันนี้ก็เป็นขวดน้ำอัดลมอันนี้ก็เป็นหลอดดูดหลอดกาแฟนี่แหละครับเอามาแปลง
กาแฟ เอามาแปลงครับเอาง่ายๆเลยครับวิธีการ
<laughs> ไม่มีเทคโนโลยีอะไรทั้งนั้น
<laughs>
<laughs>
ก็ทำได้ผลแล้วครับปีที่แล้วเนาะ
ปีที่แล้วก็ได้ผลอยู่
ได้ผลอยู่กับติดดกอยู่ติดดอกมีแต่ตัดออกครับติดดกเกินมากเกินไป
อืม
เนี่ย
จริงๆแล้วอันเนี้ยเขาต้องให้พ่น สองเช้านะ
สองเช้า
สองเช้าพรุ่งนี้ก็มาพ่นอีกแต่พอดี ปีนี้ผมไม่พอยังไงผมก็ไม่พอผมก็เลย
พ่นครั้งเดียว
ใช้วิธีนี้คือพ่นครั้งเดียวแต่ผมฝากอันนี้ไปด้วย
อ๋อฝากเกสร
ใช่ใช่ฝากไอ้ตัวผู้เนี่ย
เดี๋ยวผม อ๋อ
ฝากตัวผู้เพราะว่ามันยังหลงเหลืออยู่มันดูเวลาจับแล้วมัน
ช่วยได้อีกเยอะ
ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วแกเคาะไปในเข้าในขวดแล้วครับ
ครับ
แต่ก็ว่าฝากไว้
เพราะว่ามันไม่พอมันไม่พอแล้วก็เลย
ให้เกสรตัวผู้มันร่วงเข้าไป นี่ครับฝากไว้อย่างนี้เลยครับ
แล้วก็
ก็อาจจะถ่ายยากนิดนึงเพราะว่ามีแต่หนามเลยครับ
เราก็ฝาก
<laughs> มันจะเข้ายาก
อันนี้ก็ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะนึกได้เราก็ทำไปเลย
อ่า
เพราะว่า
อ่า
มันก็ยังดีกว่าที่แบบว่าเราจะอันนี้นะ
เออ อ่าไม่
เออ
ดีดีหาวิธีการเอา
ยังไงก็ ใช่ใช่ก็คิดเอาเองทำเอาเองนั่นแหละเพราะว่า บางครั้งอะเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะเวลามีปัญหาก็คือเราแก้ปัญหาไปเลย
ครับ อืม ขั้นตอนเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่
เสร็จแล้วดอกเนี้ยก็เสร็จ
อ๋อดอกนี้เสร็จแล้วครับ
ครับจบละ
โอ้นี่ครับเป็นขั้นตอนแบบนี้เลยครับที่
เออ ก็มัน
กว่ามาจะเป็นอินทผลัม
ครับ
ทำให้ท่านได้กินก็ ยากพอสมควรครับต้นก็แพง ก็ไม่ต้องต่อนะครับถ้าขายกิโลละ300-400ก็ถือว่า ทำยากอยู่นะครับขั้นตอนแต่บางคนเห็นแต่ผลผลิตมาแล้วก็ เนี่ยวันนี้ก็เลยได้ถ่ายทอด วิชาการ ที่ เป็นของจริงมานะครับ
เอา แบบบ้านๆนะ
เอาทำกันแบบบ้านๆเลยครับ
ประสบการณ์แบบบ้านๆง่ายๆครับง่ายไม่ต้องมีหลักการอะไรมากมายหรอก
เนี่ยติดหลายต้นแล้วครับเป็น10ต้นเลยครับที่ซื้อมา ก็จะเป็นรุ่นๆไปนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่น2แล้วก็รุ่น3กำลังปลูกอีกนะครับ เป็นอินทผลัมเนื้อเยื่อ พันธุ์บาฮีใช่ไหมครับ
อ๋อโคเนซี่ตัวใหม่นะโคเนซี่
อ๋อไอตัวนี้บาฮีครับไอตัวใหม่ฝั่งนู้นนะครับที่กำลังปลูกใหม่
อันนี้บาง
โคนิซี่นะครับ
ก็ดูเราทำหญ้าทำอะไรผมไม่ค่อยเน้นหรอกเพราะว่าการที่แบบว่ามันต้องให้เกลี้ยงเหลือแต่ดินอะไรเงี้ย คือไม่ใช่อินทรีย์
อาอันนี้อินซี
อันนี้ก็คือ่อินทรีย์ครับอินทรีย์
อินซี
อันนี้ผมเพิ่งเอาหญ้าออกกันเนี่ย
อ่าดูครับ
เมื่อวันก่อนนี่แบบ เมื่อวันก่อนนี่ยัง
รกมาก
<laughs> เพราะว่า ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เอาแบบ สบายๆอ่ะแบบธรรมชาติอ่ะ
ครับธรรมชาติเอาแบบไม่
ธรรมชาติไปด้วยเราทำไปด้วย
ให้เกื้อธรรมชาติ
อืม
คือหญ้านะไม่ต้องไปซีเรียสกับเขานะครับ
ใช่ ต้องไปซีเรียสมาก
ก็ถ้าตัดก็ตัดแบบไม่ต้องละเอียดมาก
ไม่ต้อง
ตัดแบบคือว่าให้ดูดีอ่ะ
ใช่
เวลามาดูสวนให้มัน
นั่นแหละนั่นแหละ
ดูดี
เพราะว่าต้นอันนี้มันไม่ได้มาแพ้หญ้าอะไรง่ายๆหรอก <coughs>
เออ
มัน
ปลูกง่าย
ถ้าดูต้นเล็กๆแล้วนะผมว่าเอาหญ้าไว้อาจจะดีกว่า
เออ
เพราะว่ารดน้ำทีหนึ่งอะเป็นอาทิตย์อะดินยังชื้นอยู่นะ
เออ
แต่พอผมตัดหญ้าออกปุ๊บ แดดมันส่อง
<laughs>
แล้วมันจะแห้งละ
อันนี้ดูได้ชัดเจนเนาะสองอย่างเนี่ยเปรียบเทียบกันก็ว่าไว้หญ้าเนี่ย
ดินมันแห้ง ใช่ ใช่ใช่ แม่
เวลารดน้ำก็
เพิ่งตัดหญ้ายังไม่แห้งดีเลยเพิ่งตัดเมื่อวานก่อนนี่
อืม
พอดีมันมีควายเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยอันนี้เข้าไปนะ
อืม วัวควายเนาะ
อ่า
เขียว
ควายมันก็เข้ามา
เว้ย
เนี่ย
มักเขียวดิ
เหยียบฝั่งโน้นนะเหยียบ
<laughs> เออ
ผมก็เลยเอาไม่ได้การละคือต้องตัดไปก่อน ตัดแต่ก็หมกไว้นั่นแหละ
เออ
ไม่เอาออกหรอกมัน
ไม่ต้องออกก็คลุมหน้าดินเอาไว้เลยครับตรงนั้น
คุมหน้าดินอยู่
อ๋อ
อืม
โอเค
ไม่ ได้พิถีพิถันอะไร
เออ
ครับเอาแบบบ้านๆ
เอาแบบง่ายๆเลย
ใช่ คือจริงๆแล้วมันไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเจาะจงอันนี้อย่างเดียวด้วยมันทำอย่างอื่นอยู่ด้วยไง ก็เลยปล่อยไป
<laughs> เออ
มันไม่ใช่ต้นพริกต้นมะเขือนะ
อ่า
มันก็ปล่อยไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม ต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นไม้ยืนต้นนะครับเก็บได้หลายปีอยู่ ที่จริงๆเนาะได้ไหมพี่30 ปี40 ปีได้อยู่เนาะ
ถ้าตามที่ หลัก การที่เขาลงมานะประวัติศาสตร์มันอ่ะ
ครับ
120 ปี
โอ้โห
ไอ้ ของดั้งเดิมมันนะ
ครับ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 
แต่เราขอแค่เรากินอยู่เนี่ย
10-20 ปีก็พอแล้วอืม ปลูกครั้งเดียวเก็บกินตลอดเลยครับ
อายุจะ60แล้วเราไม่ต้องไปคิดมากหรอกมัน
เออ <laughs>
เราก็ทำดูว่ามันแบบบ้านเรามันยังไม่มีนะ
มันยังไม่มีครับแถวนี้
มัน มีของแปลกๆเราก็เล่นนะ
อ่า ก็มีของพี่เสียงนะครับเป็น ตัวอย่างเลยนะครับตรงนี้ ก็เป็นอินทผลัมต้นใหญ่นะครับเป็นซื้อมาปุ๊บ1 ปีก็ออกดอกเลยแต่ออกตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ก็ปีนี้ก็เข้าปีที่2แล้วครับ
ปีที่สองแล้ว
ครับ ก็ปลูกกันแบบง่ายๆเลยครับใช้อินทรีย์เยอะๆครับพันธุ์มันไอ้ต้นมันจะได้แข็งแรง มีศัตรูพืชอะไรบ้างไหมครับ
มีครับ
เออ
ด้วงตัวร้ายเลย
ด้วง อ่า
ตัวร้ายที่สุดก็คือด้วงนี่แหละ
เออ
ถ้าดูแลด้วงได้ก็โอเคละ ผมว่าเรื่องการปลูกการอะไรทำหลุมให้ดีหน่อยเนี่ยปลูกแล้วแล้วเลยแหละ
ครับ
<laughs>
ครั้งเดียวจบเลย
ใช่ ก็ดูแลมั่ง
วิธีทำหลุมของพี่เป็นไงบ้างครับแนะนำเผื่อใครจะสนใจปลูกอินทผลัม
ก็เม็ดคูณเม็ดนะขุดเม็ดคูณเม็ด
เออ
แล้วก็ไปเอาไอ้เกล็บดำของเสี่ยศักดิ์นั่นแหละ
<laughs>
มาใส่
เออมาใส่
ไอ้ชุดหลังนั่นนะ
ครับ
มา5 ตันนะใส่ได้4 หลุมอ่ะ
<laughs>
<laughs> เกือบหลุมละตันนะ
เกือบหลุมละตันเลย
<laughs>
คือคือทำครั้งเดียวจบเลยเนาะ
หนักเลย นั่นแหละ
เออ
สาหัสเลยเรื่องปุ๋ยอ่ะ
<laughs>
แต่มันใส่แล้วใส่เลย
ใส่แล้วนานเลย
เพราะว่ามันดูแล้วมันไม่มีแห้งเลยนะ
อ๋อ
ไอ้ดินไอ้ขี้แกบอันเนี้ยมันจะทำให้ดินชื้นด้วย
ดินชื้นชื้นชื้นนาน
ที่ว่าไม่แห้งก็คือผมจะปล่อยหญ้าไว้อะถ้าหญ้าไม่เหี่ยวนี่แสดงว่าไม่แห้ง
อืม เออ <laughs> สังเกตดูง่ายๆเลยวิธีการสังเกต
<laughs> ใช่ หญ้าไม่เหี่ยวก็คือไม่แห้ง
เออ
แค่นั้นเอง
ก็
มันจะทำให้เหมือนกับที่ลุงอะไรนะเขาบอกว่าให้เอาไอ้ ขี้เถ้าฝังแล้ว
อ๋อ
ดินจะชื้นดีอ่ะ
ของลุง
ที่มันเป็นไอ้มันเป็นอย่างนั้นจริง
อ่า
เป็นอย่างนั้นจริงๆเลย
อันนี้มาพิสูจน์แล้ว
ใช่ใช่
เออ
อันนี้ผมก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย
หลุมอย่างน้อยก็ของพี่เสียงก็300 ถึง 500 โลเลยครับ
นะ
<laughs> ต่อหลุม
แต่ว่าถ้าจะทำก็ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้หรอก
อืม
เพราะว่าผมก็ใส่ไปแบบขี้เกียจไงคิด
เออใส่ครั้งเดียว <laughs> กินยาวเลย
<laughs>
<laughs> ใครจะเอาสูตรนี้ไปใช้ก็ได้เนอะไม่ลิขสิทธิ์ใช่ไหม
แบบ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> นี่แหละ ถ้ามีทุนก็ใส่ยิ่งเยอะยิ่งดี
ยิ่งเยอะยิ่งดีครับปุ๋ยตัวนี้
ใช่ ยิ่งเยอะยิ่งดี
นี่ครับวิธีการก็ปอก
ใส่ไปเลย แต่ถ้าไม่อันนั้นก็ ผมว่าอย่างน้อยก็ถังสีนะหนึ่งถังสีอ่ะโอเคอยู่
อย่างน้อย
อย่างน้อยอ่ะ
ให้ได้รองพื้นมั่ง
ใช่ใช่
ไม่ใช่ขุดปลูกอย่างเดียว
แล้วมันก็มี อย่างอื่นอีกนะมันก็มีขี้วัวกับขี้ไก่อีก
อย่าง
อย่างละถุงแล้วก็ ฟางหลุมละก้อนเลยนะผมใส่เป็นก้อนเลย แต่ว่าทำหลุมเอาไว้ก่อนนานอยู่นานอยู่
หมักลงไว้เกือบเป็นปีเลยเนาะ
หมัก ใช่หมักจนดูฟางมันย่อยอ่ะ
จนหญ้ามันขึ้นแสดงว่าข้างล่างเนี่ยปรับได้หมดแล้ว
ใช่ ใช่หญ้านี่รกปากหลุมเลยแหละผมถึงได้เอาไอ้นั่นมาลง
เอามาลงอันนี้ก็ชำเอาไว้ก่อน
ก็ชำเอาไว้เกือบปีเหมือนกัน
ครับ เขาเรียกว่าเลี้ยง
เลี้ยง
ก็ใครจะอันนี้ก็ลองเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับก่อนที่ อาจจะหาข้อมูล หรือ พิสูจน์ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เข้ามาในชมสวนได้เนาะพี่เนาะ
ได้ช่วงเนี้ย
เบอร์โทรอะไรครับ
0621783034
พี่เสียงนะครับ ก
ที่เสียง
็
มาแบบว่าดูแบบบ้านๆนะผมไม่มีหลักการนะ
ไม่มีหลักการ
อย่ามาเอาวิชาการอย่ามาเอาหลักการอะไรผมไม่มีให้ครับ <laughs> ดูแบบทำมั่วๆอะไรก็
<laughs>
มามั่ว
ดูแปลกๆมั่วด้วยกันก็ศึกษาด้วยกันนะครับเพราะว่าแกทำได้ผลแล้วครับตั้งแต่ปีที่แล้วแกก็ติดเยอะครับปีที่แล้ว
มั่วด้วยกัน <laughs> เออ
แล้วก็ไม่พอขาย
อืม
คนจองกันแบบไม่ครบคนเลยครับ <laughs> ปีที่แล้ว
<laughs>
<laughs> ก็รวมๆทั้งหมดปลูกไป3รุ่นเนาะพี่เนาะแล้วก็
สามรุ่น
3รุ่นรวมๆทั้งหมดกี่ต้นครับ
สามรุ่นนะมัน
30ได้ไหม
อันนั้น40นะลงใหม่
อ๋อ 40ว่ะ
40 50 60
50 60 ประมาณ60ต้นนะครับ
60ต้นมันมีพ่อเม็ดอยู่10ต้น อันเนี้ย
นี่นะครับต้นนี้รุ่นนี้เพาะเม็ดครับ
พอเม็ดแล้วก็มันก็จะออกกันนั่นแหละ
ออกดอก
ปีที่แล้วก็เริ่มบอกแม่ลูกดกลูกดกอย่างครับ ปีนี้แหละ
ปลูกก็ไม่ได้นานนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีก็
ก็ เนี่ยพร้อมกันนี่แหละ
ออกผลผลิตแล้ว
ปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันก็ปลูกอันนั้นได้ปีกว่าแล้วนะ
อันนี้มันพันบาฮีในเยื่อนะครับ
บาฮี
ใช่ครับ
บาฮีเนื้อเยื่อ
ครับผม
บาฮีมันก็มีหลายบริษัทนะอันนี้บาฮีเนื้อเยื่อคูเวตนะอันนี้
คูเวต
ใช่
อ๋อ
UAE รู้สึกว่าผมจำไม่ค่อยได้หรอก ไอ้พวกวิชาการเขาอะ
คืออยากก็เล่นเลย
ไม่
ไม่สนใจไม่อะไรเลยอยากเอาอย่างนี้แหละเอาแบบบ้านๆเลย
ใช่ มันมีอัง มันมีอังกฤษกับไอ้พวกตะวันออกกลางนะที่เขาเล่นเล่นกันนะ
เออ เออ เอาเน้นตะวันออกกลางดีกว่าเนาะเพราะว่าไอ้เขาเรียกว่าอากาศกับความร้อนอะไรมันใกล้เคียงกับเมืองไทยนะครับ
เออ อ่า อ่า ผมก็เลยไม่เลือกแล้วว่าอังกฤษหรืออะไรก็ช่างมันเถอะ
อืม <laughs> ลองของซะแล้วเนี่ยแบบนี้แต่ลองของแล้วได้นะครับลองของแล้วผ่านแล้วครับตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ออกเยอะ
อืม อืม
ก็ใครที่สนใจจะปลูกอินทผลัมก็ลองมาดูก่อนนะครับคือใครจะทำหรือไม่ทำก็ลองศึกษาข้อมูลดู เอาแบบบ้านๆหรือวิชาการมารวมๆกันแล้วก็จะพลิกแพลงเป็นของเจ้าของเนาะ
อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า ก
ไม่มันพวกอินทผลัมอ่ะส่วนมากมันก็จะเป็นพวกวิชาการไง
็ เออเงี้ย
วิชาการแล้วมันดูเหมือนยากไง
เออ
ถ้าคนบ้านๆอย่างเราเนี่ย
เออ
ฟังดูแล้วโอ้ยมันเป็นอะไรที่มันยากมากเลย
ครับตอนนี้ก็ดูไปด้วยแล้วแกก็จะพ่น
เออ
ไอ้เกสรตัวผู้ไปด้วยนะครับนี่
อืม
ผมก็จะให้ดู
แต่พอมาทำจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากเกินไปหรอกอย่างนี้นะก็ลองดูได้
อืมอืม ไม่งั้นมันคงจะไม่มีพันธุ์หรอก
ใช่
โอ้โหฮะ
แต่
มันพ่นแบบมันฝุ่นมันลงข้างล่างเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เวลาอันเนี้ยมันไปทั่วแหละเอออยู่ในนี้แล้วมันไปทั่วเลยมันจะเป็นฝุ่นตลบเลย
อืม อ๋อนี่ครับครับครับ อืมอืม
มันกระจายทั่ว
ไม่งั้นไม่งั้นไม่บีบให้มันอยู่ในนั้นเลยบ่
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> อืม
มันไอ้ที่อยู่ก็อยู่ไอ้ที่หลุดก็หลุด นี่แหละถึงได้ห่อไงถ้าไม่ห่อนี่ไม่ได้อยู่ในนี้หรอก
อืม ไม่อยู่ในนี้ลมพัดหมดเลยวันนี้ยิ่งลมแรงด้วยนะครับวันนี้
ลม อืม
ก็จะอันนี้คือเกสรที่เคาะไปแล้วเนาะแต่ว่าเราก็อย่าทิ้งแต่เราก็ตัดอันนี้แหละมันก็มีหลงเหลือนะ
ใช่ใช่ใช่ คือมัน คือมันไม่พออ่ะมันต้องทำอ่ะ
อื
มันก็มีลงเหลือบ้างเออเนี่ย
ม อืม
ผมก็ใส่ไปมั่วๆอย่างนั้นแหละยังไม่เคยทำหรอกเพิ่งทำปีแรกนี่แหละ
อืม อ๋อ
มันไม่พอปีที่แล้วมีพอมีเหลือ
เออ เอาตาม เอาตามประสบการณ์เลย
ใช่ใช่ทีนี้มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยลุ้นอีกทีนึง
แล้วก็ คอยลุ้นอีกทีผมก็จะตามถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ชิมนะครับ
<laughs>
<laughs> หรืออาจจะติดหรือไม่ติดก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ค่อยติดตามตอนต่อไปนะครับ
เออเออ อืม
วันนี้ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดมีความรู้เล็กๆน้อยๆก็ แบบบ้านๆก็พยายามนำเสนอนะครับ
อืม
ก็ขอขอบคุณพี่เสียงด้วยนะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ถ้าใครโทรมาก็ยินดีที่จะ
ยินดียินดีครับ
ให้คำปรึกษาแบบบ้านๆนะครับไม่มีหลักการไม่มีวิชาการอะไรมากมายครับเอาประสบการณ์ล้วนๆนะครับ
ครับครับครับ ครับ
ที่จะมาคุยคือถ้าคุยเนี่ยต้องมาทำให้ดูถึงจะรู้ไม่มีวิธีบอกว่าให้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ ครับ
<laughs> บอกไม่เป็น
<laughs>
<laughs> เอามาเล่นแบบ
คุย
ทำแบบนี้เลยครับ
<laughs> มาแล้วก็คุยแบบขำๆอ่ะ
ครับ
ไม่มีอะไรหรอก
โอเคครับวันนี้ก็ ติดตามสวนอินทผลัม นะครับ ของพี่เสียงที่ผมเคยลงมันมีหลากหลายครับตรงนี้มีทั้ง แปลงปลูกที่นาแล้วก็มีปลูกมะพร้าวปลูกอินทผลัมปลูกไม้ป่านะครับอยู่ในนี้โซนนี้ส่วนปลูกไม้ป่าก็ได้ผลไปส่วนหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ก็มีหนูมีกระรอกมีกระแตมีไก่ป่าเริ่มมาอยู่แล้วครับตั้งแต่ก่อนก็เป็นทุ่งนาโล่งๆนะครับ มาดูได้นะครับตามเบอร์โทรนี้เลยครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม